สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปธาตุไฟ เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่ห่างไป คนที่ใจยังคิดถึงเนี่ย จะมีโอกาสได้หวนคืนมาไหม จะได้คุยกันไหม จะได้ทักทายกันไหมนะคะ ธาตุไฟก็คือราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู อันนี้หมอมิณอ่านทางโหราศาสตร์ไทยวันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วเนาะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ หมอพูดทุกคลิปเลย พูดตลอดเลยว่าเป็นดวงโดยรวม นะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน นะคะ อยากให้คุณดูแค่เป็นแนวทาง ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเลยนะคะ ที่ผ่านมาหมอพูดก่อนนะไพ่ใบแรกของคุณก่อนเนาะ ตอนนี้ธาตุไฟเป็นยังไงบ้าง The World ขึ้นมา แล้วก็โยกกับ The Death มันหมายถึงจบก็ได้นะคะ ตรงนี้นะจบเลย นะหรือจบที่ใจเรา นะคะ ตรงนี้ที่ผ่านมา Temperance เนาะ ที่จริงตอนนี้หมอมินว่าคุณก็คงมีคนใหม่แล้วด้วยสำหรับบางท่านหรือ คุณก็มีความสุขดี นะคะ มีหน้าเด็กลงนะคะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในตัวเราสวยขึ้นดูเด็กลงนะคะ เราก็ใช้ชีวิตในรูปแบบของเราสวยมีออร่ามากขึ้นนะคะ ตรงนี้แต่ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาดูนะคะ นะ10The Death คือการห่างออกมาหรือจบออกมาก็ได้ ที่ผ่านมา Strength หมอมินว่าคุณน่าจะเคยวนๆเวียนๆมาหลายรอบกับคนนี้ นะคะ ยังคงคิดถึงหนักๆหน่วงๆอยู่ก็ได้ที่ผ่านมา อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่อาจจะเป็นความรักที่ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ว่าจะทรัพย์สินเงินทอง หน้าที่การงานหรือการเงิน แต่ความรักตรงนี้คุณอยากได้ความรักที่เป็นหนึ่งเดียวนะคะ หมอขอดูนี่ที่ผ่านมานิดนึง เพราะไพ่ของคุณออกมาในโทนที่ นะคะ ที่อาจจะได้คุยกัน มันคงไม่ตรงทุกคนนะคะ บางคนอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะ สิงห์ลัคนาสิงห์ธนูลัคนาธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหมอมินไม่รู้ว่าใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ นะคะ The Judgment คุณคิดแล้วนะว่า อันนี้ไพ่คามาไพ่ Judgment อันเดียวกัน ถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ถูกไหมคะ คุณไม่ได้ต้องโหยหาเจ็บปวดขนาดนั้น อาจจะมีบ้างที่หนักๆหน่วงๆยังคงคิดถึงนะแต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องไปรอเขาจนเราอยู่ไม่ได้ทำมาหากินไม่ได้ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ ตรงนี้ บางครั้งมันเป็นบททดสอบของจักรวาล บางคนยังรู้สึกดีต่อกันแต่เป็นความรักที่อาจจะอยู่ไกลกันเช่น หน้าที่การงานที่ต้องอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศคนละประเทศก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ได้นะ และความรักอาจจะแตกต่างกันทางด้านวัย อายุ หน้าตาทางสังคมหรือความคิดเห็นที่แตกต่างได้ด้วยมาชมกัน ที่ผ่านมากันนิดนึงนะคะ เป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมานะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ไนท์ถือเหรียญเป็นสภาวะที่ทั้ง บางท่านอาจจะความรักของเราเดินทางไกล เป็นคนเดินทางบ่อยใกล้ไกลก็ตามหรือไม่ก็คือเดินทางไปคนละประเทศ และไพ่ใบนี้มันยังบ่งบอกว่าความสัมพันธ์มันห่างเหินกันมันเงียบนะคะ นิ่งนะ เด็กถือดาบหมอมินไม่รู้นะคะ ว่ามีใครอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณหรือคุณไปส่องใครอยู่นะคะ ตรงนี้หรือมีความรักที่แตกต่างกันทางด้านอายุ นะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ1ดาบเนาะอันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุน3ถ้วย10ถ้วย4ไม้เท้าควีนเหรียญ8ถ้วยขึ้นมา9ดาบ เด็กนะคะควีนถือดาบ Hangman The Fool ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ หรือเขาเป็นคนที่ยัง เหมือนรักสนุกไม่ผูกพันคุยไปเรื่อยๆ จีบไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้ชัดเจนกับผู้ใด บางคนอาจจะเจอลักษณะนี้ บางคนนะคะ ไม่ใช่ คุณเพิ่งคุยนะ คุณอาจจะคบกับเขามาระยะเวลายาวแล้วก็ได้นะ อาจจะเป็น2ปี 3ปี 4ปีก็มีนะคะ หรือเป็นปีนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ แต่ความสัมพันธ์มันติดแงก ไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงเขาไม่เคยชัดเจนกับเราเลย เดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวเขาก็หายนะพูพูโปเหมือนนินจาอะไรประมาณนั้น <laughs> 8ถ้วยเป็นสภาวะที่มันห่างกันออกไป มันอาจจะขาดมันไม่เติมเต็ม ถ้าเขาไม่เติมเต็มแปลว่าเขายังไม่ได้รู้สึกที่จะพัฒนากับเรา นะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยแหละค่ะดูแลเขาดีทุกสิ่งทุกอย่าง ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนว่าเราเดินออกมา เพราะว่ามันขาด เราเคยเครียดนะคะ ความรู้สึกแบบนี้ คุณอาจจะเคยตามก็ได้นะคะ เขาอาจจะหรือไม่บางครั้งนะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เป็นครอบครัวแล้ว นะ เคยคิดว่าเขาเป็นครอบครัวเติมเต็มให้เขา แต่ความสัมพันธ์เขาไปดึงใครเข้ามาก็ได้ หรือเราเข้าไปแทรกในความสัมพันธ์ผู้อื่น แต่สิ่งหนึ่งที่คุณอยากได้คือความชัดเจน หมอว่าคุณจะตัดบางอย่างออกไปก็ได้นะคะ ตัดจบก็ได้อะบางทีนี้ ถ้าเป็นสถานะคนที่เขามีเจ้าของแล้ว เราสมควรที่จะเดินหน้าไปข้างหน้านะคะ ตรงนี้เนาะ มาดูกัน บ้างว่าที่คนที่ห่างไปเนี่ยแหละค่ะ เขาไปทำอะไร มาดูตัวเขาบ้างเขาเป็นยังไงนะคะ3ดาบขึ้นมา The World นะคะ 4ถ้วยคนนี้อาจจะเบื่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ได้นะ8ดาบหมอมินว่าเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะ บางคนยังคิดถึงคุณอยู่เลย เพียงแต่อาจจะมีอีโก้มีทิฐินะคะ ไม่ทักไปก่อนให้เรา take action อยู่ตลอด จนตอนนี้เราก็ไม่อยากทำเหมือนกันแล้วนะคะ1ดาบ The Empress 5ถ้วยนะคะไพ่เหมือนของคุณตรงนี้เนาะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ อาจจะเดินทางบ่อยนะคะตรงนี้ Knight ถือถ้วยเนาะ หมอมินว่าถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินการทอง สมมุตินะคะ เขาไปเริ่มต้นใหม่ถ้าเขาไปเริ่มต้นดีลหรือคุยกับใครใหม่ๆหมอว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขแล้วค่ะ เขาทุกข์ใจไม่ว่าจะความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ อย่างที่เขาคิดตั้งแต่แรกหรือแรกๆอาจจะคิดว่ามันใช่แต่ตอนพอคบไปนานสักพักหนึ่งมันไม่ใช่ นะมีทั้งความเบื่อความเหงาความขาดเรื่องเงินทองทรัพย์สินอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหมอมินว่าเขาคิดถึงคุณ นะคะตรงนี้ เนี่ยคิดถึงคุณคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเดิมๆหรือบางคนมีปัญหาเรื่อง นะคะความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เนี่ยมันเป็นความน้อยใจบางสิ่งบางอย่างที่เราคุยกันไม่ได้มีปัญหาเรื่องทัศนคติหรือคนหมู่มากเข้ามาทำให้อึดอัดและถอยออกมาแต่ถามว่าเขาคิดไหมหมอมินว่าเขาก็คิดถึงคุณ เนี่ยค่ะหรือบางคนอาจจะไกลกันความสัมพันธ์มันห่างเหินเพราะว่าหน้าที่การงานหรือเดินทางคนละประเทศคนละจังหวัด นะคะได้ด้วยนะคะตรงนี้นะ ทีนี้หมอขอดูนิดนึงว่า นะคะคนที่ห่างไปนี่แหละ นะคะคนที่ใจยังคิดถึงนะคะเป็นไพ่แรนดอมเป็นคิดแรนดอมเนาะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ ฝนอาจจะตกนะคะทางหมอน่าจะมีเสียงฝนบ้างนะคะ ใจหนึ่งเขาอยากวนกลับมานะ ก็คือลังเลสับสนซับซ้อนจะเอายังไง บางคนก็ห่างไปนานและหรือบางคนก็คิดว่าที่ผ่านมามันจบหรือเปล่า นะคะ ใจหนึ่งก็อยากกลับมาจริงๆด้วยนะคะลังเล จัสติกหมอมินว่ามีบางอย่างที่เขาต้องเลือกต้องตัดสินใจอาจจะเพราะความห่างไกลหน้าที่การงานการเงินนะคะ ควีนถือไม้เท้า10ถ้วย9ดาบเครียดนะ คนคนนี้3ถ้วย6ไม้เท้า5ถ้วยนะคะ หมอมินพูดอย่างนี้นะคะ ถามว่าเขาเสียดายคุณไหมเขายังคงคิดถึงคุณไหม คนเราบางครั้ง เรื่องราวอดีตมันอาจจะคิดถึงแต่ทุกคนห่างหายกันไปนาน หรือไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆอาจจะไปไม่ได้ดีบ้างนะคะหรือไปได้ดีก็แล้วแต่แต่ความทรงจำมันยังมีที่คิดถึงคุณก็ได้นะคะตรงนี้6ไม้เท้าหมอมินว่าเขานึกถึงคุณคิดถึงสิ่งที่เราเคยเดินทางร่วมกันหรือเคยทุกข์สุขร่วมกันนะคะเห็นไหม เขาเครียดบางอย่างเขาอยากคุยกับคุณนะคะ จัติกถ้าเลือกได้เขาอยากกลับมาเลือกคุณแหละ แต่มันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า หรือที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่เดินทางบ่อยไกล มันเลยรู้สึกมันไม่ค่อยเติมเต็ม หมอมินว่าเขาเนี่ย 7เหรียญคือคิดถึงนึกถึง ใจลึกๆอยากวนกลับมา บางคนไม่ใช่มีปัญหาแต่สามเศร้านะคะ ทัศนคติไม่ตรงกัน คุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ความสุขเราก็มีอยู่ที่เขานึกถึงคุณนะคะ ขอดูบ้างนะคะ ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณบ้าง เขาบอกเขายังถือคุณไว้อยู่ในมือเลยนะคะ บางคนอายุน้อยกว่าคุณ ใจลึกๆเขาก็อยากคุยกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ 2 ไม้เท้าคือเหมือนการรอ การคิด การทบทวนนะคะ มากกว่า แล้วก็2ดาบคือลังเล หรือพวกคุณอาจจะนิ่งเงียบกันไปนานแล้วนะคะ เนี่ย ที่ผ่านมาถ้าไม่คุณก็คือเขาก็คือเจ็บและเสียใจ ทำให้กันและกันเสียใจหรือเปล่านะคะ ได้ด้วยนะ หมอมินว่า คุณยังอยู่ในใจเขานะคะ 6ถ้วย เห็นไหมคะ คุณเป็นสิ่งที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลเขาให้ในหลายสิ่งหลายๆอย่าง เขารู้ว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดแหละ ทีนี้หมอขอดู action นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงปักแรกของเดือนกันยาในหัวข้อนี้นะคะ เป็นคลิป random นะคะ คนที่ห่างไปคนที่ใจคิดถึงนะ มีโอกาสที่จะได้หวนคืนมาไหมหวนคืนมาหมายถึงว่าได้ทักทายได้พูดได้คุยห่างกันไปเพราะอะไรนะคะ ยังไงนะคะ มันจบกันไปแล้วใช่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ1ดาบ ที่จริงอ่ะ คุณตัดแล้วก็ได้นะ หรือคุณใจแข็งคุณเข้มแข็งแล้วล่ะตรงนี้นะคะ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงความสุขของคุณก็มีอยู่นะ แต่เขาเสียดายคุณมากกว่าคุณเห็นไหม5ถ้วย ตกตำแหน่งนี้เขายังคิดถึงคุณอยู่เลย2ถ้วยนะคะ ไนท์ถือถ้วยกับ6ถ้วย หมอมินว่ามีการได้วนกลับมาช่วงนี้ดาวเธอเดินถอยหลังเป็นสิ่งเก่าๆ ถ้าคุณไม่ได้คิดถึงสิ่งเก่าๆ แปลว่าเขานะคะ อาจจะได้วนกลับมาทักทาย ได้แชร์รีออดนะคะ โอ้2ถ้วย อันนี้หมออ่านตามไพ่นะ ถ้าใครมีปัญหาช่วงนี้หมอว่ามีโอกาสได้กลับมาคุยกัน กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ การปรับการจูนเข้าหากันใหม่ ไพ่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคุณอยู่ตรงนี้ ควีนถ้วยนะคะ ส่วนเขาอยู่ตรงนี้ มันหมายถึงว่า เรายังคงคิดถึงกันอยู่นะคะ ตรงนี้นะ พวกคุณยังคงคิดถึงกันอยู่ มีโอกาสได้วนกลับมา บางคนไหว้พระขอพรอะไรไว้ ถ้าใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็คือปล่อยไป คุณอาจจะคิดอย่างนั้นนะคะ มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ตรงนี้ บางอย่างที่สิ่งบางอย่างที่ห่างหาย มีโอกาสจะได้วนกลับมา ได้รื้อฟื้น ได้พูด ได้คุย นะ แล้วคุณก็มีคนใหม่มาคุยได้ด้วยนะคะ สำหรับบางท่าน หมอขอดูนางฟ้าให้นะคะ นะคะ เคมีตรงกัน Past life นะคะ Trust คือความนะคะ หมอมินว่าพวกคุณอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกันเนี่ยแหละค่ะเนี่ยความรู้สึกคุณจะบอกได้นะคะ Past life เป็นสิ่งเดิมๆที่จะวนกลับมานะคะตรงนี้ที่ผ่านมาอาจจะห่างเหินกันไปเพราะหน้าที่การงานการเงินหรือความไม่เข้าใจหรือบางคนเขาอาจจะคิดว่าสิ่งที่เขาเลือกมันใช่แล้วแต่ตอนนี้เขารู้ว่ามันไม่ใช่สำหรับเขาหมอมินว่าถ้าท่านไหนที่มีปัญหามีโอกาสกลับมาแต่มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะหนึ่งดาบเห็นไหมคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคัดกรองหรือคุณอยากได้ความรักที่ซื่อสัตย์ศีลเสมอกัน แต่หมอมินว่าจะมีบางคนที่จะวนกลับมาได้พูดได้คุยได้ทักทายกันนะคะ ขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำดีกว่า ไพ่จะแนะนำคุณยังไงบ้างนะคะ The Judgment นะคะ The Sun 6ไม้เท้า ไพ่พระนะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะ King ถ้วย The Lover โอเคค่ะ ถามว่าคุณเป็นยังไงหมอมินว่า คุณก็มูฟไปข้างหน้าของคุณแล้วนะไม่ได้แปลว่าคุณทุกข์คุณเศร้าคุณก็มีความสุขดีแถมมีดวงมีเสน่ห์ด้วยนะคะแต่บางคนสิ่งเก่าๆบางสิ่งบางอย่างนะคะที่คุณเคยนึกถึง แต่ตอนนี้คุณอาจจะไม่นึกแล้วก็ได้นะหมอมินว่าจะได้กลับมาทักทายได้พูดได้คุยกัน นะตรงนี้นะบุญทำกรรมแต่ง แต่มันอยู่ที่คุณแล้วนะคะดวงคุณมีเสน่ห์มากคุณจะรับหรือไม่รับนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณก็มีสติแล้วในความรักคุณคัดกรองคนที่เข้ามาไม่ใช่ใครก็ง่ายไม่ใช่ใครก็ได้และง่ายๆที่จะเข้ามา แต่ถ้ามันเป็นหัวข้อนี้หมอมินว่ามีโอกาสสูงมากถ้าคลิปนี้คุณตรงกับของคุณนะคะมีโอกาสที่บางคนจะได้หวนกลับมาคุยมาทักทาย นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะธาตุไฟ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิป นะคะแต่ถ้าดูดวงส่วนตัว ID ไลน์ หมออยู่ใต้คลิปนี้นะคะแอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหมายถึงการดูดวงนะคะได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ